ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคะ เข้าปุ๊บรีบอัปเดตให้ดูปั๊บเลยนะคะ คันนี้เป็น Mazda 2 S-Leather เพื่อนๆเคยเห็นกันไหมคะ คันนี้เป็นตัว S-Leather นะคะ 5 ประตูนะคะ รถปี 2021 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่หลักหมื่นนะคะ วิ่งไป 20,000 เท่านั้นนะคะ ผ่อนเบาๆนะคะกับเรานะคะ ได้แบบฟรีดาวน์นะคะ ตลอดสัญญา 7 ปี 84 งวดที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ อยากออกรถแบบใช้เงินแค่ 999 ไหมคะ ถ้าอยากได้แบบนั้นดูคลิปนี้ให้จบค่ะนะคะ Mazda 2 เครื่อง 1,300 ซีซีนะคะ คันนี้ก็เป็นตัว S-Leather ปี 2021 นะคะ มาในโฉมแฮชแบ็กนะคะ 5 ประตู กระจังหน้าโฉมใหม่ปี 2021 ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะคะ เครื่อง 1,300 ซีซี มาดูล้อของเขากันค่ะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ พร้อมยางคุณภาพดีดันลอปนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกนะคะ คันนี้มีสเกิร์ตด้านข้างและสเกิร์ตด้านหลังมาให้นะคะ เป็นของ Drive X นั่นเองนะคะ มือจับนะคะ ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless นะคะ เพื่อ Unlock ได้เลยนะคะ ก็เป็นเทคโนโลยีนะคะที่แบบใช้ร่วมกับ Mazda นะคะ ที่จะช่วยให้คุณแบบ ขึ้นลงรถได้แบบสะดวกสบาย Unlock ได้นะคะ แบบนี้เลยที่กุญแจ Smart Keyless เดี๋ยวพลอยพาไปดูด้านในกันค่ะ สำหรับสเกิร์ตนะคะมีมาให้นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นสเกิร์ตปลายท่อคู่ กล้องหลัง 1 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ถึง 4 ตำแหน่งเลยค่ะ และด้านหลังของเขาค่ะ Mazda 2 Skyactiv G ตรงรุ่นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะ ห้องสัมภาระนะคะ ให้ดูว่านี่นะคะ ภายในเก็บจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะ นี่เป็นรถ 5 ประตูนะคะ แม่แรงเดี๋ยวต้องให้ดูว่ารุ่นนี้นะคะเขาก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ SOS นะทุกคน นี่นะคะ เราจะไม่มียางอะไหล่ เราจะไม่มีแม่แรง แต่เราจะมีอุปกรณ์ SOS นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของนี่เลยนะคะ ไฟส่องสว่างด้านในเบาะพับราบได้ม่านกันโซนมีมาให้ครบแบบนี้เลยนะคะ นี่น็อตเดิมๆทุกตัวเพื่อนๆดูได้สบายใจได้ค่ะตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะคะ รับประกันที่ร้านนะคะพลอยคัดรถนะคะ ไม่มีชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำเข้ามา เพื่อนๆสบายใจได้ว่าได้รถที่คุณภาพที่พูดได้ว่าพรีเมียมจริงๆนะคะ สำหรับภายในนะคะก็จะได้ตัวเบาะที่เป็นเบาะตัว S-Leather แบบนี้มาให้ เป็นเบาะหนังนะคะ สลับ Alcantara นุ่มๆนะคะ ได้ความหรูนะคะ ภายในนะคะ สีสวยมากนะคะ เป็นสีเทาแบบสีเทาแลมโบด้วยนะทุกคน สวยมากเลยนะคะ ช่วงนี้เขาฮิตสีนี้กันมากทุกคนนะคะ เอาล่ะนะ ถ้าอยากได้คันนี้เป็นรถคันแรกจะบอกเลยว่านี่ คุณจะได้รถแบบสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะ สภาพ 99% นะคะ นี่นะคะ มาเดี๋ยวมาขึ้นรถกันขออนุญาตซูมเอานะคะ ภายในนะคะมาดูกันนะคะคันนี้ก็จะได้พวงมาลัยที่เป็น multifunction อันดับแรกคือตัดเย็บสวยมาก เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ มี Cruise Control นะคะ ฝั่งซ้ายก็สามารถรับสายวางสาย speaker ได้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2021 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 23016 เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันก่อนนี่ โอเคนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ ดีไซน์สวยๆเลยนะ โอเคนะคะ และยังมีจอ Pop Up Touch Screen นะคะ เพื่อนๆใช้นิ้วจิ้มได้เลยนะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ ใช้งานง่ายๆนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ FM AM AUX ได้หมดเลย และนี่คือกุญแจ Smart Keyless ที่พลอยบอกว่ามีกุญแจดอกเดียวนะคะ ก็สามารถ unlock กดใช้งานได้แบบง่ายๆ สบายๆเลยนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ตรงนี้ได้เลยค่ะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิแอร์ตรงนี้ก็ได้นะคะ และมีช่องเสียบสาย USB AUX Power Outlet มาให้ครบเลย นี่คันนี้ได้ขับเกียร์ออโต้ แถมยังมีโหมดสปอร์ตนะคะมาให้ด้วยนะคะ Navigator Control Center นะคะ ใช้งานตรงนี้นะคะ หมุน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 นะคะ ถ้าเลือกเป็น Navigator แล้ว กดปุ่มลงไปตึ๊บ นี่นะคะ ฟังก์ชันสนุกมาก ๆ เลยนะคะ นี่ Book Service ก็ติดรถมาให้ เพื่อนๆคะอยากได้รถคุณภาพดีๆ สักคันโดยใช้เงินเพียง 999 บาทไหมคะ ถ้าอยากได้แบบนั้นนะคะทุกคน นี่ พิมพ์สนใจมาด้านล่างค่ะ คันนี้ราคาพิเศษประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะเลยนะที่ 419,000 บาท ผ่อนเพียง 7,295 บาท ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดค่ะ รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ คันนี้นะคะ เป็นของคุณได้ง่ายๆ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านด้วยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ